พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง
เสรีภาพหมายถึงความเป็นอิสระของบุคคล ที่จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย เสรีภาพที่ได้รับภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย เช่น เสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการเลือกถิ่นที่อยู่อาศัย เสรีภาพในการเดินทาง เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ และการโฆษณานะครับ ความสำคัญของเสรีภาพ เสรีภาพของประชาชนที่อยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายทำให้ประชาชนสามารถมีอิสระในการทำตามความคิด ความเชื่อของตน โดยต้องไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงาม และไม่ละเมิดเสรีภาพของผู้อื่นนะครับ